สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาววรณัฏฐ์ สุวรรณโชติค่ะ
ดิฉันนางสาวอภิญา คล่องดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับ Combiner ค่ะ
และ Separator ค่ะ ไปดูกันเล
ไปดูกันเลย
ย
Combiner คือโมเดลที่ใช้ในการบรรจุของหลายชิ้น วัตถุดิบ ชิ้นงาน และวัสดุชิ้นส่วนเข้าด้วยกันในกระบวนการกระบวนการเดียว โดยใช้ Combiner เข้าจัดการสถานที่หลาย ๆ ชิ้นงานรวมกัน เพื่อลงมือในการทำขั้นตอนถัดไป เช่น การรวมชิ้นงานวัสดุหลาย ๆ แหล่งมาเข้าสู่กระบวนการที่ต้องการ หน้าที่ของ Combiner 1. รวมหลายชิ้นงานเมื่อมีหลายรายการ เพื่อนำไปประกอบใน process ถัดไป 2. การควบคุมของการไหลของข้อมูล และสิ่งของ เช่นการรวมวัตถุดิบหลาย ๆ ชิ้นในกระบวนการการผลิต เพื่อข้อมูลและสิ่งของเป็นไปอย่างราบรื่น
Separator นะคะ คือโมเดลที่ใช้แยกสินค้าหรือวัตถุดิบให้แยกออกจากกันเพื่อให้ง่ายต่อการหยิบจับในแต่ละ process และทำให้ทำงานได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้นโดยไม่ต้องแยกซ้ำเพื่อเข้าสู่กระบวนการถัดไป หน้าที่ของ Separator นะคะ 1. แยกสิ่งของออกจากกัน เช่น วัตถุดิบ ชิ้นงาน ชิ้นส่วน ให้ออกจากกันไปยังหลายแหล่งหรือหลาย process 2. การกระจายสิ่งของไปยังหลายทางเลือก เช่น ถ้ามีชิ้นงานที่มาหลายชิ้นสามารถแยกชิ้นงานไปยังหน้างานอื่น ๆ ได้ 3. การจัดการไหลของสินค้าหรือชิ้นงานสามารถแยกสินค้าหรือชิ้นงานไปยังหลาย process ได้ แต่ละ process มีกระบวนการทำงานที่ต่างกันในแต่ละ process เช่น การจัดสรรการผลิต การแบ่งสินค้าตามประเภทนั้น ๆ เป็นต้นค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ